ต้มอีกแล้ว ต้มอีกแล้ว มื้อนี้ ต้มไก่อีกแล้วจ้า นี่ ไก่บ้าน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกิน ออกมาพี้เด้อ อยู่อันหน้าท่ง หน้าท่ง นี่ หม้อกำลังเดือด ใส่ไปเลย จวบ โอเค ป๊าดโธ่ เฮ็ดตอนบักใหญ่เลย ฝาหม้อเด้ มีไหม ฝาหม้อ <laughs> บ่ได้เอาฝาหม้อมาเลย อยู่ไสเนาะ ฝาหม้อนี่ ไม่ต้องปิดเลยเนาะ เออ อยู่ท่งดอก บ่ต้องปิด ตอนบักใหญ่ โอ้ อันไก่อันตัวหนึ่งเฮ็ดอยู่ประมาณห้าหกตอนนี่แม่นบ่ ตอนใหญ่ๆ เลย ตอนใหญ่ๆ เลย เบิ่งแต่ละตอนแน่จ๋า คุณจ๋า คุณจ๋า เฮ็ดหยังตอนใหญ่แท้นี่ <laughs> ตอนเดียวหงายแตงเลยวะนะ หนึ่ง ตอนไก่ ดูตอนไก่ โอ้ย ตาแซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ ออกมาเด้อ ออกมาทางท่งพี้ กินข้าวชมบรรยากาศอยู่พี้ อ้าว พุ้นพระเอกยืนอยู่พุ้น
พระเอกใหญ่
พระเอกใหญ่ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่ทุกม่อง มีม่องเดียวที่ไม่ใหญ่ <laughs> โอ้ย บรรยากาศเถียงนา กินป่าเฟียงอีกคือเก่าล่ะพะนะ <laughs> ชอบกินข้าวอยู่ป่าเฟียงพะนะ โอ้ กำลังฟดพี่น้อง กำลังฟดจ้า กำลังฟด หม้อกำลังฟด ดูบรรยากาศ บรรยากาศ มักบรรยากาศแบบนี้เนาะ อันมีหน้านี่อยู่ตลอดเด้อ บ่ต้องมีหน้าอื่น <laughs> เจ้าสิได้เฮ็ดนาบ่ล่ะ คันมีแต่หน้านี่ เจ้าสิได้เฮ็ดนาปีบ่ เจ้ามาเว้าเป็นฮ้ายแท้